วันนี้มีร้านเติมเกมมาแนะนำร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง มีทั้งบริการกดผล บริการกด game pass map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีกล่องสุ่มไก่ตัน พี วี พี ราคา เก้าสิบเก้า บาท กล่องสุ่มไก่ตันดาบคู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท กล่องสุ่มไก่ตันพร้อมเล่นสุ่มหมัด สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง รีบๆล่ะเดี๋ยวหมด ไม่ต้องห่วงความปลอดภัย การันตีปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ Merry Christmas ฮ่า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 ไม่น่าใช่นะทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม map แบบดาบอีกเช่นเคยนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมอยู่ดีๆมันมา เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันมาได้ไงอ่ะฮัลโหล ก็วันนี้พี่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับดันห้องนะครับ ดันเขียว ดันแดง มันแตกต่างกันยังไงนะครับทุกคน พี่อาจจะไม่ลงถึงท้ายสุดนะครับ แต่พี่ก็เอาที่ตัวเองไหวนะครับทุกคน ตอนนี้พลังพี่อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้าสี่ เอ็น โอ เองทุกคน <laughs> พลังน้อยมากเนาะ ก็พี่เป็นสายฟรีนะน้องๆก็ <laughs> เข้าใจพี่หน่อยนะว่าพี่ตีเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะน้องๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับดันเขียวกับดันแดงเผื่อทุกคนอาจจะสงสัยไง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีสาระก็กดติดตามกันด้วยเด้อ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ประตูจะเปิดแล้ว ไม่รู้ว่าพี่ถึงห้องที่เท่าไหร่นะ แต่พี่จะทำให้สูงที่สุดนะทุกคน อันไหนไม่ไหวพี่ก็ออกนะ โอเค รอเปิดก่อนนะครับ โอ้ด่านสี่สิบเลยเหรอ <laughs> คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบกว่านี่แหละสี่สิบเอ็ดหรือสี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละพี่มองว่านะ พอเริ่มตีไม่ไหวแล้ว ดูดิว่าได้เงินเท่าไหร่ทุกคน เอ่อ ได้เงินเท่าไหร่วะ ดูไม่ทันนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคไม่น่าไหวแล้วทุกคนพี่อยู่ที่ด่านสี่สิบเอ็ดนะครับดันเขียวนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดันแดงกันดีกว่าว่ามันแตกต่างกับดันเขียวยังไงนะครับไปไปดูกันตอนนี้เราก็รอดันแดงก่อนนะครับน้องๆถ้าแตกต่างกันยังไงน้องๆเราคอมเมนต์ก่อนได้นะครับว่ามันแตกต่างดันเขียวได้อะไรดีกว่าดันแดงได้อะไรดีกว่าแบบนี้นะลองคอมเมนต์ได้นะครับจะได้ช่วยช่วยกันแชร์ความรู้หน่อยนะกว่าจะรอเวลาเปิดได้นะครับตอนนี้เหลือสี่สิบเอ็ดวิแล้วดันแดงรอนานๆนะทุกคนเราก็ต้องรอเนาะเดี๋ยวเรามาดูของแรกก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับว้าวได้นี่ไม่รู้ว่ามันจะ ช่วยช่วยจริงหรือเปล่าแล้วทุกคนพี่ไม่เคยแลกเหมือนกันนะโอเคประมาณนี้เลยเหมือนของมันลดลงปะ damage หายนี่นาใช่ปะทุกคนเหมือนของมันลดลงโอเคสิบห้าวิที่รอคอยไอ้ด่านนี้เราอยู่ที่ด่านที่สี่สิบกับสี่สิบเอ็ดมั้งสี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดมันจำไม่ได้น่าจะสี่สิบ สี่สิบเอ็ดประมาณนี้ทุกคนปะเปิดละ โอเค เฮ้ยเหมือนห้องมันแปลกๆเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะทุกคนหรือว่าคิดไปเองวะอันนี้พี่เพิ่งเคยครั้งแรกเข้าด่านนี้หรือเปล่าอ่ะ ด่านเขียวคือด่านปกติที่ยังไม่เคยเอาด่านแดงเข้ามาใช่ป่ะทุกคนทำไมรู้สึกว่าเหมือนไม่เคยเข้ามาด่านนี้เลยนะครับทุกคนรออีกสามสิบวิทุกคน ทำไมไม่มีใครลงดันเลยอ่ะ อันนี้คือเซิร์ฟทั่วไปเลยนะ โอเคเริ่ม ฮะแป๊บนะเดี๋ยวก่อนอะไรก่อนเนี่ยพี่ตีไม่ไหวว่ะทุกคนมันน่าจะดันที่โหดเลยเนี่ยสายฟรีอันนี้คือพี่สายฟรีนะได้พลังถือเท่านี้ถือว่าโหดเลยนะแต่พี่ตีไม่ไหวอะทุกคน โอ้มันจะบอกนะมันต้องเป็นสำหรับสาย สายเติมเข้ามาเหรอไม่ไม่ไหวจริงทุกคนก็คลิปนี้มีความแตกต่างกันนะดันเขียวกับดันแดงแต่พี่ไม่รู้ว่าดันแดงมันจะได้อะไรดีหรือเปล่านะก็น่าจะดีแหละเพราะมันลงยากอะเนาะก็ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนี้ก็จบประมาณนี้เลยทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าใครพอรู้นะว่าดันแดงมันได้ของดีหรือเปล่าลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ทีนะเพราะสำหรับสายสายฟรีอ่ะมันเข้าไม่ถึงจริงนะว่าดันดันแดงมันได้อะไรบ้างนะครับน้องๆก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้พี่ทำแบบนี้ต่อนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เยอะๆนะช่วยกันกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นแบบอะไรเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี